ทหารสหรัฐน่ะเกิดโรค heat stroke นะคะลมร้อนแล้วก็เนื่องจากสภาพอากาศในการฝึกนะนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะแล้วอีกอันนึงนะคะว่าทางฝ่ายทหารไทยเนี่ยยังเชื่อนะคะว่าถึงอย่างไรเนี่ยไม่ว่าสหรัฐจะจะ sanction เราหรือว่าจะมีการลดทอนความสัมพันธ์ทางทหารนะคะก็จะยังคงมีการเขาเรียกว่าให้เราเนี่ยเป็น center ในการฝึกอยู่นะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องของยุทธศาสตร์ของการในภูมิภาคนี้แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สามารถจะติดต่อกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ได้ตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะสหรัฐเนี่ยเคยเล็งเรานะคะที่จะให้เป็นฐานทัพอย่างหนึ่งนะคะทุกวันนี้สหรัฐก็ยังพยายามอยู่นะคะโดยเฉพาะที่ฐานทัพอู่ตะเภานะของทางกองทัพเรือนะคะก็ยังคงเป็นสิ่งที่สหรัฐเนี่ยก็ยังคงหมายตานะคะแต่เนื่องจากปัญหาแล้วก็ปัจจัยหลายอย่างทำให้เราไม่สามารถที่จะยอมรับการตั้งฐานทัพได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพูดกันทุกวันนี้นะคะเรามี เอ็ม โอ ยู ของทางสหรัฐนะคะในการที่เราต้องส่งส่งกำลังบำรุงให้ทางสหรัฐอย่างเห็นอย่างเช่นว่าสหรัฐเนี่ยจะเอาเครื่องบินมาจอดที่อู่ตะเภาหรือว่าสนามบินที่ไหนทหารนะคะของเราทั่วประเทศแล้วเราก็ต้องเติมน้ำมันหรือแม้แต่เรือรบของสหรัฐเนี่ยก็จะสามารถมาจอดแล้วเราก็ต้องส่งกำลังบำรุงเรื่องของโลจิสติกให้เขาด้วยอันนี้เป็นไปตาม เอ็ม โอ ยู นะคะในฐานะที่เป็น non NATO allies นะคะก็คือว่าเป็นพันธมิตรนอก NATO ด้วยกันนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าข้อดีข้อเสียถ้าเราหยั่งเชิงนะคะว่าสหรัฐเนี่ยก็คงที่จะไม่หนีจากเราไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นคือเหมือนอย่างที่พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วก็เป็นรองหัวหน้าคสช.บอกไว้นะคะเตือนทางสหรัฐไว้เหมือนกันว่าถ้าเอาแค่ประเด็นทางการเมืองมาตัดสินเรื่องของความมั่นคงเนี่ยมันก็จะส่งผลนะคะถ้าเอาเรื่องทางการเมืองเรื่องของการรัฐประหารมาตัดสินในการย้ายการฝึกไปประเทศอื่นเนี่ยแล้วมามาไม่มีไม่สร้างความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้ฝึกกับคอบโกกับไทยเนี่ยก็จะในอนาคตเนี่ยจะกลับมาอีกทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำบากนะเพราะว่าตอนนี้มีรายงานว่าทางสหรัฐเองก็มองมองไปที่ออสเตรเลียนะคะบางทีก็เล็งไปที่ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่กัมพูชาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นในส่วนคอบโกที่คิดว่าเราไม่ต้องไปกังวลมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์มากกว่าที่เราได้ค่ะเอาเดี๋ยวไว้ช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของลับลวงพรางออนทีวีนะแหมสองเบรกนี้รู้สึกเหมือนพูดเรื่องเครียดๆไปนะคะก็วันนี้วันศุกร์ก็อยากให้สบายๆนะวันนี้แหมต้องบอกว่าเดี๋ยวเอา เอาอะไรมาฝากนิดนึงจากน้องไก่นานะคะเมื่อวานนี้ท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะท่านรองผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นเลขาธิการคสช.ด้วยนะคะซึ่งรู้จักกันดีในนามบิ๊กโด่งนะซึ่งถือเป็นแคนดิเดตเขาเรียกว่าเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งนะของการเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนต่อไปแต่ต้องมีวงเล็บนะว่ากรณีว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ต่ออายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนะคะเมื่อวานนี้ท่าน พลเอกอุดมเดชไปร่วมงานคืนความสุขนะคะซึ่งเป็นงานในธีมของทางคสช.เองที่พารากอนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะโหตอนนี้นะถือว่าเขาเรียกว่าทุกทุกดวงไฟนะคะส่องมาที่บิ๊กโด่งนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนเริ่มมองกันว่าเฮ้บารมีเริ่มเยอะแล้วท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มอบหมายงานสำคัญให้นะนอกจากจะเป็นเลขาคสช.ซึ่งเป็นแม่บ้านของคสช.แล้วเนี่ยท่านก็เป็นหัวหน้าส่วนเขาเรียกว่ากลุ่มงานขึ้นตรงกับทางหัวหน้าคสช.ด้วยแล้วก็ให้ดูแลปัญหาภาคใต้ด้วยนะคะแหมท่านก็มีการไปร่วมงานซึ่งเป็นช่วงของมีธีมของการอขอบคุณประเทศไทยนะคะท่านก็มีการเขียนความรู้สึกนะอยู่ลงลงบนนะคะแล้วก็ลองดูนะคะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะโอ้โหแบบว่าถ้าอยู่อย่างนี้นานๆไม่รู้ว่าจะมีอะไรเลยค่ะเพราะว่าเวลาอยู่ในช่วงของกล้องนะคะแล้วก็ทั้งแสงแฟลชทั้งอะไรนะคะไปดูนะคะว่าท่านพลเอกอุดมเดชจะมีปฏิกิริยายังไงค่ะ
ครับ
ท่านครับท่านครับมองโตนิดนึงครับครับผม
พี่โด่งคะความรู้สึกมันอยู่ตอนมัธยมประถมเนี่ยประถมนะป สี่ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะโอ้โหนะคะก็แสงแฟลชอะไรก็เต็มเลยนะนี่แบบว่านึกถึงเพชรชลาชาวราชเลยเฮ้ยเกิดไม่ทันหรอกนะแต่ว่า แบบว่าโดนแฟลชเยอะๆอย่างนี้นะแต่อันนั้นโดนยาวนานแต่อันนี้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะอ่ะแต่ว่าพอพูดถึงบรรดาบิ๊กบิ๊กคสชเนี่ยต้องเอ่อบอกว่ายอมรับนะคะว่าตอนนี้ทุกคนเหนื่อยกันนะคะก็ทำงานเรียกว่าไม่มีวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์แล้วก็แต่ละวันเนี่ยก็แต่ละคนเท่าที่ถามถามนะได้นอนกันคนละไม่เกินสี่หรือห้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วก็นอนกันหลังเที่ยงคืนหรือแม้แต่ตีหนึ่งตีสองนะทำงานนะคะไม่ใช่ดูบอลนะ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ามีใจที่จะสู้อยู่นะคะโดยเฉพาะท่านพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะเป็นรองหัวหน้าคสช.แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจด้วยซึ่งถือว่างานแทบจะหนักที่สุดในบรรดาที่จะทำงานเพราะว่าด้านเศรษฐกิจตอนนี้มีหลายเรื่องที่ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าท่านพลอากาศเอกประจินเนี่ยท่านมีเทคนิคในการที่จะทำงานตั้งใจทำงานยังไงไปฟังความในใจท่านค่ะ อยากจะบอกอะไรไหมว่าเรามาตรงนี้
พร้อมที่จะทำงานให้เต็มที่นะ แต่ว่า บางเรื่องเนี่ยก็ทำให้เรากังวล เช่น การที่จะให้ข้อมูล ในแง่ที่เป็นการ เอ่อ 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 ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ความรับผิดชอบ
บั่นทอน
อ๋อที่พี่บอก
บั่นทอน บั่นทอนหนึ่งก็คือบั่นทอนความรู้สึก
อ่ะ
ความตั้งใจมันก็จะเกิดความรู้สึกท้อถอย
ค่ะ
เรื่องอะไรที่ไม่จริงก็ ขอร้องว่าอย่าเอาออกมาเผยแพร่ในทางทางสื่อซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้สับสน ก็ขอให้เป็นเรื่องจริง
ก็คือ
แล้วก็ขอให้ให้เวลาให้กำลังใจกันทำงาน
ให้กำลังใจคนที่ตั้งใจทำงานอืม
นะ
นะวันน่าเศร้าเลย
ผบทุกวันนี้นอนกี่โมงคะผบ
ดูตาแล้ว
วันหนูร้องไห้ใช่ไหม
ร้องไห้
<laughs> ขอบ
ร้องไห้ไม่ไม่เจอผบนานเลยคิดถึง
คิดถึงกัน
จะร้องไห้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่เจน แหมก็น่าเห็นใจท่านนะท่านก็ขอเรียกร้องแค่ว่าความเข้าใจและกำลังใจนะคะเพราะว่าท่านถือว่าท่านบอกว่าท่านตั้งใจทำงานเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้ชาติบ้านเมืองนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นในส่วนของคสชนะคะที่ต้องเดินหน้ากันต่อไปในเมื่อตัดสินใจที่จะนำพาประเทศมาในสู่ในแนวทางนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดอย่าลืมนะคะถ้ามีใคร มีเรื่องร้องเรียนหรือว่ามีต้องมีต้องการขอความช่วยเหลืออะไรนะคะก็คสชเปิดสายด่วนนะคะหนึ่ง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 แล้วก็ตู้ไปรษณีย์หนึ่ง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 ด้วยนะคะไม่รู้เล่นเคล็ดอะไรแล้วนะคะจะได้เป็น to be number one นะคะะก็ถือว่าเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งจากเดิมที่คสชจะมีเบอร์มือถือให้เราประมาณ สามสี่ เบอร์นะคะเพราะว่าอันนั้นก็เขาเรียกว่ารับเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าเสียงตำหนิเสียงชมต่างๆกันหูชาไปแล้วนะคะะแล้วก็ตบท้ายอีกนิดนึงนะคะว่าวันนี้ที่ประชุมคสชเนี่ยก็ยังมีการเดินหน้านะคะในการที่จะให้มีการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกลุ่มองค์กรเสรีไทยแล้วก็คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะคะแต่ว่าทางพลเอกอุดมเดชซึ่งเป็นประธานในที่ประชุมวันนี้นะคะ ท่านอยากให้มีการทำความเข้าใจกับกลุ่มนี้นะคะซึ่งแม้จะตัวจะหาไม่เจออยู่ต่างประเทศก็ตามแต่ต้องพยายามหาช่องทางในการที่จะสื่อสารให้ได้นะไม่อย่างนั้นปัญหาในอนาคตก็จะไม่จบนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญอีกอันหนึ่งของท่านพลเอกอุดมเดชนอกเหนือจากวันนี้นะคะที่ท่านไปรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็พูดคุยกับบรรดาผู้บริหารสื่อนะคะก็ถือว่ากองทางคสชนะคะก็แก้ปัญหาในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการต่างประเทศศึกนอกรวมถึงศึกในนะคะที่จะต้องมีการทำความเข้าใจกับคนในประเทศเองด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะไว้พบกันใหม่นะลับลวงพรางสัปดาห์หน้าในวันจันทร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Spring News ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ ยาวเกินเหรอ ไปตัดเมกาไปตัด เออไปตัดเมกาออกหน่อยใช่